สวัสดีครับ 5 มีนาคม พศ 2564 วันนี้ผมมาแสดงความยินดีกับพ่อสมศรีวันตะโคตรพ่อสวัสดีครับ
สวัสดี
ผมมากับคุณธานินศรีดาอุบล เดินทางมาจากดอนธานี 500 กิโลเมตรมาถึงพามาดูหน้างานเลย คุณธานินนะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงบกุศลจิตโต วัดป่าสุขใจชะอม แล้วก็มีวัดสาขาอยู่ในจังหวัดเลยอยู่ในอุดรธานีมากวัดปีที่แล้วนะครับ หามรุ่งหามค่ำด้วยกันที่วัดป่าสุขใจชะอม อยู่ที่แก่งคอยทำธนาคารน้ำใต้ดินวันนี้มาเรียนรู้เพื่อที่จะเอาความรู้เหล่านี้ไปทำธนาคารน้ำใต้ดินเขาเป็นเจ้าของห้างส่วนธานินกรุ๊ปต้องการรถแยกรถกระแทกรถเจาะรถขุดไว้ใจได้
ทาน
เป็นลูกศิษย์พระมาเยี่ยมผมครับเอาคุณพ่อครับแสดงความดีใจครั้งที่สองครับ
ครับ
ดีใจยังไง ดีใจอิจฉาไง อิจฉาคนมีบุญขยับมานิดนึงนี่ขยับมาทางด้านนี้นี่ไง ผมขอคอมเมนต์ตรงนี้ไง ผมเห็นน้ำตกไง น้ำตกไหลลินไหลลินทำน้ำตกเล่นก็ได้นะ
ให้มันไหล
ตอนนี้นะครับมุมด้านทิศเหนือน้ำเยิ้มน้ำเยิ้มเยิ้มออกนะครับด้านทิศตะวันออกไปนิดนึงด้านทิศตะวันออกน้ำซึมด้านทิศเหนือน้ำซึมด้านตะวันออกอ้าวชี้ไปทิศเหนือนี่โอเคก็คือวัดป่าค้อหลวงพ่อบรรจงเจ้าวาดวัดป่าค้อทำแล้วน้ำเป็นยังไง
น้ำนี่ด้าน วัดป่าคอ น้ำเยอะมากเลย
น้ำเยอะสีเขียวมรกต
สีเขียว ครับ
นี่คือเครือข่ายทางด้านมุมนี้ประมาณ300 เมตรครับไม่ไกลอันนี้ก็คือต้นห้วยตาแดงห้วยตาแดงผ่านบ้านนาสามัคคีเหนือขึ้นไปอีกรองสมพงษ์คำศรีมีแล้วเหนือไปอีกนั่นแหละครับตำบลยางใหญ่ท่านนายกหลางกอพนมทางด้านทิศเหนือทางด้านมุมนี้ก็คือนั่นแหละครับอบต.เก่าขามดีใจครับที่เราได้มีเครือข่ายเรามีน้ำทางใต้ดินเชื่อมหากันทีนี้ก่อนหน้านี้ครับคุณพ่อสมศรีน้ำไหลตลอดนะครับก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วบ่อนี้เป็นยังไง
ไม่มีน้ำสักนิดเลยนะครับ
มีอยู่หน้าฝน
มีแต่หน้าฝน
หน้าแล้งสูบรดต้นไม้รดผักเป็นยังไง
ไม่พอไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอนี่คือแห้งไปเลย
ครับ
เป็นบ่อเก็บลมเป็นบ่อเก็บอากาศหลังจากที่มีธนาคารน้ำใต้ดินเกิดขึ้นที่ตำบลเก่าขามตำบลศรีวิเชียรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังห้วยตาแดงเส้นนี้เขาคือต้นห้วยตาแดงนั่นนี่
ครับ
นะครับก็มีแล้วก็เกิดขึ้นคุณพ่อครับผมคำนวณคิวดินดูแล้วอ้าว15เอาตี10
ต้น
เมตรยาว15ลึก3 เมตรน้ำ200 กว่าคิวบิกเมตรหยุดสูบเมื่อใดน้ำดันขึ้นมาระดับนี้แหละครับระดับประมาณนี้ประมาณเมตรหนึ่งประมาณนี้สูบลงเมื่อใดก็หายลงไปหยุดสูบเมื่อใดก็ขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลงอยู่อย่างนี้แสดงว่าเขามีเครือข่ายอย่างนี้ก็คือสูบไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจก่อนหน้านี้พ่อสมศรีรู้จักธนาคารน้ำใต้ดินมาก่อนหน้านี้หรือไม่
รู้จักอยู่
รู้จักกับ
กับยังก่อนล่ะ
ทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินท่านนายกทองอินศรีหาบุตรคุณเฉลิมชัยประพันธาเลขาครูหูบอนั่นแหละเลขาครูผมมาบอก
ครับ
เราบอกว่าจังไหนบอกเล่าเลย
มาบอกว่าให้จกสีเล็กๆรถอายว่าซั่น
จกสิโลเลือดไอ้บาดีว่าจังไหนล่ะวันคอยบ่จกบ่
พอก็เลยลองเบิ่งที่แรกจก
โอ้กะล่องเบิงจกมาได้ปีไหนครับ
<laughs> ก็เลย จกมาได้ 4-5 ปีนี่
ก็ประมาณปี 60 หรือ 59 ปี
ปี 58
58 เริ่มพร้อมๆกับขุดทดตาแดงสิพร้อมๆกับทดตาแดงปี 58 ยกปีแรกมีน้ำบ่ปี 58 59 น้ำซึมจังสิกับบ่มี
บ่มีครับพอจะซึม บ่ครับแห้งเจ๊
หลังจากนั้นมันมาแต่ไสบัดนี่
หลังจากหันอีก2 ปีปีที่แล้วกับปีนี้จักมาจังได
อ๋อ 2 ปีก็คือปี 63 มีน้ำปี 64 ก็มี2
ปีสอง
ปีคุณพ่อเอาน้ำที่มีสูบไม่มีวันแห้งเอาไปทำอะไรบ้าง
ไปหดข้าวโพดเนี่ยครับ
1 รถข้าวโพด 11 ไร่
โพด บัดนี้ก็มัน2 ไร่เนี่ยก็
อันบ่แม่นว่าสูบน้ำย่านน้ำเบิดบ่ได้หดบ่มันคือบ่บกจักเทือ
ครับบ่ได้ย่านเลยแล้วเทียกับจมบ่อย
บางวันนะครับ ขี้เกียจมาปิด submerse ทั้งคืนวันหยุดราชการเว้นไหม
บ่เว้นครับ
รดต้นไม้ไม่เว้นวันหยุดราชการ11 ไร่ต้นข้าวโพดแล้วอะไรอีก
โพดแล้วก็มีป่าหมากอีกสะสมอีกสวนอันนี้ครับ
สวนหมากนะครับสปริงเกอร์ตอนนี้เราหยุดนะประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีมันสำปะหลังรดเอาไว้ตอนปลูกใหม่ๆ
ครับกำลังปลูกใหม่ๆ
คุณพ่อครับทำไมคุณพ่อเป็นคนโชคดีอย่างนี้งงอย่างงงสิ เราเป็นคนมีบุญหมดกรรมแล้วที่นี่เฮามีญาติพี่น้องอีกมากมายที่กำลังมีกรรมอยู่เขาก็มีสาจังสี่กลับไปบอกว่าจกคือข่อยเนี่ยเป็นหยังบ่ได้บอก
ลงอีกทะลุลงไปอีกเรื่อยๆ
เอามีใครมั่งอยู่ในมุมนี้แหละมีสวนอะไรมั่งที่เขาทำสวนประจำ
มีแต่อยู่เลาะบ้านตีนบ้าน
นายอะไรนะถมหิรันบรรหารถมหิรันก็มีทศตาแดงแล้วดังนั้นนี่คือความยั่งยืนครับวันนี้5 มีนาคม 64 แล้วปีนี้คือปีที่2มีน้ำเยิ้มรอบสระเราจะเห็นเอากล้องโฟกัสตามช้าๆเราจะเห็นน้ำเยิ้มซึมนะครับลองซูมเข้าไปนะครับตลอดสระตลอดแนวนะครับดูหินพวกนี้นะครับดูหินพวกนี้เราจะเห็นน้ำไหลตลอดเวลามันจะอะไรขนาดนั้นเดือนมีนาฝนหมดไปตั้งแต่เดือนตุลาคมตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา
เมษาอีก
ไม่หรอกเมษานี่มันอาจจะแห้งหรือมันจะหยดก็ค่อยตามมาดูตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านทิศเหนือของบ้านนาสามัคคีโดยเทศบาลตำบลศรีวิเชียรมาให้คำแนะนำก็ไม่ผิดหวังอยากจะพูดอะไรคุณพ่อพูดไปเกี่ยวกับอยากจะให้พี่น้องชาวบ้านนาสามัคคีหรือคนที่ติดตามในประเทศไทยได้ทำแบบนี้เชิญครับ
อยากให้พี่น้องแล้วผู้ใดเหตุการเกษตรนะครับมีสามีหยังก็ต้องค้นให้ถึงไปเลยทะลุลงไปจาก7-8 เมตรแห่งปีดีครับเพราะว่าสิได้ถึงตามันเลย
โอเคครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกให้รู้ว่าถ้าคุณจะหมดกรรมนะครับสระเดิมคุณมีอยู่ภาคอีสานทั้งภาคอีสาน19 จังหวัดคุณมีสระเดิมอยู่แล้วไปเพิ่มความลึกเข้าไปเปิดทางน้ำฝนให้ไหลเข้าแล้วคุณจะเป็นเครือข่ายทั้งภาคอีสานภาคเหนือปิงวังยมน่านพี่น้องต้องช่วยกันภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกถ้าหากว่าประเทศไทยเป็นธนาคารน้ำใต้ดินทั้งแผ่นดินพี่น้องชาวไร่ชาวนาจะหายจนคุณพ่อไม่เดือดร้อนนะวันนี้เห็นขึ้นมันเดี๋ยวก็ได้ตังค์แต่คนที่อยู่กรุงเทพคนที่อยู่ต่างประเทศที่ดู YouTube ผมอยากจะกลับบ้านเพราะพิษโควิดโรงแรมเจ๊งภัตตาคารเจ๊งร้านอาหารเจ๊งอุตสาหกรรมยานยนต์เจ๊งสายการบินหลายๆสายทั่วโลกเจ๊งคนในอเมริกาอังกฤษไม่มีอะไรจะกิน อุณหภูมิติดลบ 40 องศา แต่คนไทยอยู่ได้ คุณพ่ออยู่ได้อย่างสบาย ไม่เดือดร้อนกับโควิด ต่อให้เป็นโควิดอีก กี่ครั้งกี่ครั้งหดสวนอยู่บ้านมีความสุขจะตายนะครับ เพราะฉะนั้น ผมฝากจริงๆนะครับ ฝากผู้นำท้องถิ่นที่คุณคิดว่าคุณอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชน จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน เป็นผู้บริหารเทศบาลอบตอบจคุณอย่าทิ้งให้ชาวไร่ชาวนาอยู่ข้างหลัง ให้เขามีน้ำแล้วเขาคิดเองว่าเขาจะทำอะไร ฝากพี่น้องนักธุรกิจครับ ถ้าคุณอยากจะมีตังเข้า คุณก็ให้ชาวไร่ชาวนา มีน้ำแล้วมีผลผลิตออกไปสู่ ตลาดก็จะมีทำให้เศรษฐกิจสะพัดครับ เอาไว้เพียงเท่านี้ฝากพี่น้องคนไทยทุกคนครับ ช่วยกันขุดบ่อลงให้ลึก เปิดทางน้ำให้ไหลเข้าบ่อ ทุกคนจะเป็นเครือข่ายร่วมกัน และมีความสุขร่วมกันครับ สวัสดีครับ